ท่านพยมพรหมเพชรครับสสสงขลาครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน และสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมพยมพรหมเพชร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตสามพรรคพลังประชารัฐ กระผมขอเรียนหารือ ผ่านท่านประธานในพิธีท่านประธานไปยัง รัฐมนตรีหรือ กระทรวงที่เกี่ยวข้องเรื่องของถนน สายกาญจนวนิชนะครับซึ่งได้รับ เวลาฝนตกน้ำท่วมนะครับประมาณกมสิบเก้าระหว่างหาดใหญ่สงขลา ถึงแม้ว่าฝนตกธรรมดาหรือฝนตกหนักจะมีน้ำท่วมอยู่ที่ตลอดกระผมได้พยายามปรึกษาหรือไปยัง เขตการทางนะครับเขตการทางสงขลา ก็ได้รับการแนะนำว่าจะพยายามดูแลให้นะครับแต่มันเป็นแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้วก็ขอความกรุณาไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องฝากไปยัง กรมทางหลวง ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย ประการที่สองครับเรื่องของถนน นะครับสายเลี่ยงเมืองจากหลังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่าน ตำบลคอหงส์ตำบลทุ่งใหญ่ตำบลท่าข้ามซึ่งเป็นระยะเวลาระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตรนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดสรรงบประมาณเกินศักยภาพไปแล้วนะครับผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังไม่ได้รับการดูแลกระผมประสานไปยังท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่าจะได้ประสานงบประมาณผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอฝากนะครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อได้ดูแลถนนสายนี้เพราะเป็นสายเลี่ยงเมืองและผ่านหลายตำบลนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องถนนเพชรเกษมซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณมาแต่ก็ถูกโควิดตัดไปนะครับงบประมาณไม่ได้จัดก็ฝากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอความกรุณาให้ทางกรมกรมทางหลวงช่วยจัดสรรงบประมาณให้ด้วยซึ่งเป็นความเดือดร้อนในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่บริเวณกมแปดนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหวังว่าทางหน่วยงานราชการส่วนที่เกี่ยวข้องคงจะให้การอุปการะและดูแลเป็นอย่างดีครับ
ขอบคุณครับต่อไป